ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยอาจารย์เขาเน้นๆเลย
ไม่มีผงชูรสแต่มีสารกันบูด
มีอะไรนะ
สารกันบูด
อาจารย์มึงออกไปก่อนได้ปะ อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปเวลานี้ประมาณสัก4 ทุ่มเราเพิ่งจะขึ้นเวทีบรรยายกับท่านอาจารย์อับดุลลาตีฟตำราเรียงก็เลยมาหาที่พักผ่อนแล้วก็มาเสวนาต่อหลังจากบรรยายที่นี่เหมาะเลยเว้ยเขาเรียกว่ารัฐสุลต่านที่สลามสแควร์
คู่ขวา
คูขวาก็ดูการนั่งสิอาจารย์น่าจะนั่งสบายนะอันนี้เจ้าของอันนี้บางเขามึงไม่
อ๋อเจ้าของที่นี่
ใช่
มึงไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ไม่รู้ไง
เนี่ยคนที่เจ้าของที่สถานสแควร์
คนนี้เจ้าของที่นี่
แต่ลูกชายก็ทำไง
ลูกชายเขาทำก็ relax มา relax กันสำหรับชาวบ้านที่แบบว่าดึกๆยังไม่อยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาแวะได้อาหารวันนี้เดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟมาเป็นพวกอาหารแบบอาหรับเลย
เฮ้ยนี่เริ่มด้วยบาร์บีแคนเนี่ย
เริ่มด้วยบาร์บีคิวอันนี้ฮาลาลนะฮาลาล
ฮาลาน
อันนี้ขายอยู่ที่มักกะซาอุดี
อาจารย์กินรสอะไร
อ๋อมีด้วยสวัสดี
มีบาร์
อาจารย์
มี
บีแคนเขาเรียกว่ามัชรูบาต คาลีมินอัลกอฮอล
อ่ะเป็นอะไรนะ
มัชรูบาต
มัชรูบาต
خاليا
อัลคอยล
من الكحول
บิลกะโฮ นี่
نكهة الرومان
นั่นก็ฮัลรูเมอร์ช่วงนี้อากาศเย็นๆด้วยนะน่าจะมา hang out กันเรื่องศาสนาได้
แองเอาหน้ามึง มึงจะมาเมาเหรอ อันนี้ไม่เมานี่มันเป็น
ไม่เมาน้ำผลไม้น้ำผลไม้
อ๋อทับทิมทับทิม
บาร์บีคิวอันนี้เขา welcome drink welcome drink ให้กับเราเดี๋ยวเราสั่งอาหารไปแล้วชุดใหญ่แล้วดูโต๊ะเตอะเขานั่งสิ
ทับทิม นี่แต่เขานำเข้ามานะเนี่ย
บรรยากาศเป็นยังไงเนี่ยเฮ็ดได้ไหมเห็นสวนเห็นอะไรโอ้ happy เลย
ผมเป็นคนอะไรอะ ฟอร่าไปเลย
อันนี้ฟารอวาแล่นะเฮ้ย
นะ
รถนี่หายากนะรถฟารอวาแล่
ฟอร่าไปเลย
ฟารอวาแล่
สตรอเบอรี่
ทับทิม
รูแมน
รุมานผมไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าสลามสแควร์จะมีบรรยากาศแบบนี้เว้ยเฮ้ยสโรวาแล่หกเอ๊ะ ผมว่าชบาบน่าจะ happy เลยนะรัฐสุลต่านที่สลามสแควร์
ซุนตานนี่ภาษาเราซุนตอนไหม
สุนตอน
ตะเกียบที่เรากินเนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มดับกระหายเว้ย
เย็นเย็น
เย็นๆแต่อันเนี้ยคือ welcome drink ของแท้เลยมันเป็นชาดำอังกฤษแล้วมันความหอมเป็นยังไงไม่รู้
จริงนะ มีสะดุ้งอ่ะมีสะดุ้ง
เฮ้ยหอมเฮ้ยหอมนะ
มีสะดุ้ง หอมเหรอ
หอมอาจารย์
เอาไง
โอ้ยสลามสแควร์มีของนี่หว่า นะ
อ๋อผมว่ามันมีรสอยู่แล้วนิด
โคตรสบาย
ดูสภาพมึงดิเฮ็ดมึงกลับกล้องไปสิ สบายนะ
เออโคตรสบายเลยนอนถ่ายได้
อารมณ์ประมาณนานาเลยอะอารมณ์ประมาณนานาเลยนานาคูอะว่าการเย็นมาจิบชาแล้วก็มาคุยเรื่องศาสนากับอาจารย์ผมว่า happy นะปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนารัฐสุลต่านที่สลามสแควร์เว้ยอาจารย์ไหนมึงบอกไม่ติดหวานไง อันนี้ผมสั่งพิซซ่าหน้าซอสมาแล้วก็ทำร่วงเฉยหน้ามันเลยไปรวมกันเดี๋ยวลองชิมดูเว้ย อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าไส้กรอกแฮม
เขาจะมี เขาไม่ให้ใส่อะไรปะ
ไม่ได้มีจิ้มซอสอย่างเดียวแต่ผมไม่ลองจิ้มไม่จิ้มดีกว่า
จิ้มซอสเดียว
จาน
อันนี้น่าแหละ
แฮมชีส
ทำชีสไง
ลองจิ้มหน่อย ลองดูจานกินเนี่ย ไอแป้งบางนะ
อร่อย
แป้งบางแป้งบางเหนียวนุ่มเว้ยใช้ได้ว่ะ
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยมั้ย
อร่อยอร่อย
อร่อยป่ะ
ของคนดูดิต้มยำกุ้งแบบไหนวะ
กินกับอะไรอ่ะ
อ๋อทะเลเลย
ต้มยำทะเลขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะ โอ้โหเฮ้ยจาน
อร่อย
โล่งเลยโอ้ขอบคุณมากครับ เฮ้ยต้มยำเฮ้ยอย่าพึ่งดิอันนี้ต้อง <laughs> มึงเอาทีละอย่างดิกูให้รีวิวต้มยำก่อนไอ้จาน ประธานบอร์ดชริอะห์กูเล่นแล้ว เอาอันนี้ก่อนอาจารย์ลองชิมรสชาติต้มยำก่อน
อืม
เอาจานเดียวกันเลยลองชิมต้มยำก่อน
ขอปลาหมึกแล้วกันเนาะ
ต้มยำเฮ้ยต้มยำกลมกล่อมนะ
อืม
เฮ้ยนะ
อร่อย
นัวนะ ต้มยำยังนัวโหได้ข้าวสวยนะแจ๋วเลยเว้ยแล้วตะกี้อาจารย์เขาชิมอันนี้ไปก่อนเลยอันนี้คือส้มตำน่าจะเป็นส้มตำปู
ปู
ส้มตำปูฮะ
คุณกินไหม กินปูไหม
กินดิ
แสดงว่าที่รัฐสุลต่านเนี่ยไม่ได้มีอาหารอาหรับอย่างเดียวนะ มีอาหารไทยด้วยกูติดใจพิซซ่าว่ะ
เบิ้ลเลยลูกเบิ้ลเลยอาจารย์มัน
เออพิซซ่าพิซซ่าอะไรอาจารย์อันนี้เลย
ตอนนี้เดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อน
อาจารย์อ่ะพอเราไปบ้านเขาอ่ะสิ่งที่เขาต้องมีนะที่ต้องเลี้ยงเราเลยนะก็คือนักเก็ตกับไส้กรอกแดง เขาจะเน้นแป้งเลยไปบ้านอาจารย์ทุกทีอ่ะ
แต่ตอนนี้เขาปวดเข่า
ตอนนี้กิ๊บปวดเข่าแล้วไงไอ้ไส้กรอกแดงแย่ไงเราก็เลยมาเลี้ยงรับรองเขาหน่อย
เออ
ว่าเอ้ยอาจารย์มันไม่ได้มีแค่แป้งอย่างเดียวมันก็มาเจอแป้งอีก
หนีแป้งนั้นมาเจอแป้งนี้
ดีแป้งมาเจอแป้งแป้งดีมากเลยแป้งเหมือนคล้ายๆกับเป็นแป้งพวกพัฟอะแป้งเหมือนแป้งอาหรับแป้งนานอะไรแบบนั้นอะ
ราคานั้นมาโรตีโอ่งมา
ไม่ใช่โรตีโอ่งแป้งนี่เอ๋อะแป้งที่ห่อไอ
นี่เห็นโรตีโอ่ง
โรตีโอ่งใช่เคบับคล้ายๆเคบับอะเฮ้ยเขามีของนี่หว่าเฮ็ดทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยอาจารย์เขาเน้นๆเลย
ไม่มีผงชูรสแต่มีสารกันบูด
มีอะไรนะ
สารกันบูด
อาจารย์มึงออกไปก่อนได้ปะ
ก็ไม่มี แซวเล่น
ตากันบูจะตายตั้งแต่คำแรกเลย
อาหารเขาอาจต้องใช้เวลาในการรอหน่อย เพราะอะไรปะฮัท
ทำสดไง
ทำสดๆไม่ว่ามันทำไว้แล้วแล้วก็เอามาเสิร์ฟแห้งๆไม่มี
อ๋อไม่ได้อุ่น
ไม่ได้อุ่นเดี๋ยว
ทำใหม่ๆเลย
เฮ้ยแล้วอากาศช่วงนี้เย็นสบายนะผมว่าเหมาะนะ happy นะกับการออกมาเจอเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
จริงๆอ่ะการไปนั่งประชุมในห้องแอร์มันจำเจอ่ะ สู้เรามาประชุมแบบ
ใช่
indoor
เอาดอ
เอาดอ
outdoor
เฮ้ยไอตัวนี้แปลกๆเว้ยพอยิ่งดึกยิ่งมึนเว้ย
outdoor ไม่ใช่ indoor
วันนี้เขาบรรยายเยอะไงอาจารย์นะ
outdoor
เอ๊ะแล้วอันเนี้ยเป็น signature ของที่นี่เว้ยสามสแควร์รัฐสุลต่าน
นี่คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นสังขยาแท้เอ้ยให้หกดิอันนี้คือเป็นสังขยาแท้ๆเขาบอกว่าทำจากใบเตยแท้ๆเลย
อ๋อ
ทำจากใบเตยแท้ๆเลยโอ้ย
จานลองดิจานลอง
จานขนมปังโคตรนิ่มเลยว่ะ เฮ้ยขนมปังนิ่มเว้ย
โอ้โหอย่างเยิ้มอ่ะ
มันเอาจานไปเลยว่ะอาจารย์ วันนี้วันของเขาเพราะว่าเป็นเลี้ยงการเลี้ยงอำลาเขา
เยอะ หาตำแหน่งไง
เลี้ยงอำลาตำแหน่ง เฮ้ยอย่าให้หยดดิ จานยาพอดีใจเย็นนะจาน
อร่อยไหม
ได้นะ
อร่อย
อันนี้เป็นขนมปังน่าจะเป็นหน้าชา
อืม
โคตรข้นอ่ะเฮ้ย แล้วก็จิบไก่ชาเนี่ย
ใช่
หายโล่งเลยอันนี้เขามาเสิร์ฟแล้วเว้ยเป็นอาหารของปากีสถานมาพร้อมกับผักนี่ก็คือมาซาล่าสมองวัว
สมองง่วยนะ
มึงชิมไปแล้วไอ้เฮ็ดทำมาตกใจ นี่คือมาซาล่าสมองวัวจานกินสมองไหม ลองชิมก่อนลองชิมก่อน
หลาตาต้องลองดิ
ลองได้
เออ
ปกติไม่กินนะ กินยังไงอ่ะวะฮัท
แต่ตักให้จานดิ
จานต้องเปิดใจ
ตักให้จานดิ
มันจะแน่แน่ดิ
ไม่แย่ไม่แย่
เอาเหรออาจารย์ของอาหรับเราเป็นครูสอนศาสนาอาหรับนู่นเอานี่มาบิสมิลลาห์เอานี่ตัดเข้าไปหน่อยตัดอาป้อนเลย
กินแล้ว
อุ้ยอาจารย์ดิว ไอ้เฮ็ดทิชชู่อยู่ไหน อันนี้สำหรับผมคือได้เลย
มันเนอะ
มันแล้วก็กินกับตัวตัดเลี่ยนเนี่ย
สมองอะไรนะ
มันหยีปะ
หมองวัว
ไม่หยุย
ไม่หยีนะ
ใช่เหรอไม่คาวด้วย
ไม่คาวไม่
นะ อันนี้มันไม่ใช่ข้าวหมกใช่ปะคือข้าวอะไรสามสี่ปะ
ปากี
วิญญาณนี่
เบียร์นี่แกะ
แต่เป็นไอ้นี่นะเป็นข้าวบัสมาตี
บัสมาตี
ดูดิดูตรงนี้
แต่ขอชิมเนื้อข้าวก่อนนะบิสมิลลาห์
อุ้ยคุณนึกถึงอาหรับด้วยว่ะ
โอ้ อาหรับเลยนะ อาหรับจ๋าๆเลยอ่ะ
อาหรับแบบอัสลีอ่ะของแท้อ่ะนะ
เออ sorry I'm sorry นะ
อื ม อืม
แท้ๆเลยมาอยู่ตรงคูได้ไงวะเนี่ยกูงงว่ะ
อืม
อันนี้แกะล้วนๆเลยนะเดี๋ยวชิมเนื้อแกะเขาหน่อยดิว่ามัน
เหมือนไปกินที่งานเลยอ่ะ
นะ
งานวันชาติอ่ะ
อาหรับเอมิเรตส์อ่ะ
มิเลตอ่ะเออ
บิสมิลลาห์นี่เดี๋ยวชิมเนื้อข้าวบัสมาตีเนื้อแกะ
อุ้ยอร่อยว่ะอร่อยอร่อยจริงๆ
อืม
จานเป็นไง
อย่าเอากลับมาดิ
เฮ้ยอร่อย
เข้าปาก
ใส่จานแบ่งสิอาจารย์
เออว่ะ
อาจารย์แทะแล้วเอากลับมาเว้ย เขากินแบบวัฒนธรรมอาหรับอะ
ไม่เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวฟาฮัดจะเอ้ยเอาแพะไปชิ้นใหญ่อะไรเงี้ย
ไอแบบตะเกียบไม่ได้หรอกไอแบบตะเกียบเอาคืนน่ะไม่ได้แต่ชิ้นใหญ่ไม่เป็นไร
มันชิ้นมันใหญ่ไง
อืม
ข้าวดีโอ้แล้วแพะเปื่อยแล้วอันเนี้ยเขาอร่อยนะ
อร่อยว่ะ
เฮ้ยนี่อร่อยจริง
เขาหุงหม้อต่อหม้อไงไม่ได้หุงค้าง
เออ
อันนี้หุงมาแบบใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย เนื้อนี่ฮาริ
เฮียรี่นะเป็นไรแกะ
เป็นแกะเป็นแกะ โอ้ย โอ้ยไม่ต้องไปไกลเลยว่ะอย่างเงี้ยอยู่ตรงคูก็ได้เว้ยอยากกินอาหารอาหรับแบบนานาเงี้ย อันนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย
จานยังกินไม่หมดเอาเศษมาใส่ เอากระดูกมาใส่จานผม
เอ้ยอาจารย์
ไม่ใช่มันจานนี้
อ้าว งานเนี้ยรสชาติมันเหมือนกับว่าจะเผ็ดๆหน่อยๆลองชิมดูเพราะว่าเดี๋ยวเลี้ยงอำลาแล้วนี่
เป็นไงจาน
เผ็ดหน่อยๆรสชาติปากีป่ะอ่ะเฮ็ด
อธิบายไม่ถูกเลยว่ะ
เป็นรสชาติของปากีเขาเป็นตัวแกะ
เฮ้ยได้นะ
เฮ้ยดีว่ะ
อืม จะล่อง
โหแฮงเอาได้เลย
ไม่เป็นทาง
อืม
ไม่ได้เผ็ดพริกอะมันเหมือนเผ็ดเครื่องเทศอะไรสักอย่างเป็นพริกอาหรับอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดีหมดเลยอะไรวะ
ใดทางหนึ่ง
มันคืนมาทำไม
อะไรไม่รู้
อ๋อยังไม่ได้ขายใช่ปะ
ยัง
ยังนะ
นี่สมองตัดด้วยสมอง
ลื่นเลยว่ะดูความแซ่บก็ดูที่อาจารย์ถอดโต๊ะแล้ว ตอนแรกมาเป็นอาจารย์เหมือนจะบรรยายตอนนี้เริ่ม relax แล้วแปลกใหม่อะแปลกใหม่ เดี๋ยวยังไม่ชิมน้ำจิ้มเขาเลยเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มเขาหน่อยว่ามันเหมือนกับ น้ำจิ้มบ้านเราหรือเปล่า
นี่
อ๋อนี่เอาเขาเอามาจิ้มนี่ นานเนี่ยสามารถที่จะเอาไป adapt ได้ทุกอย่างเลยนะอุ้ยร้อนๆเลยว่ะร้อนๆทำใหม่ มึงเอานานเอานาน จานนาน
อะไร
ข้าวบาร์บีคิวข้าวบาร์บีคิวยังไหวเฮ้ยอันนี้เป็นแป้งนานใส่กับสมองวัวเว้ย อ่ะแป้งนานถือ
สมองวัว
สมองอ่ะ เข้ากันได้เหรอ
อ่ะลอง
สวัสดีครับวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุสสลามวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
จานกำลังจะตัดสลามสแควร์มันมีตรงที่จานเลออย่างเงี้ยเอาลงได้ไหม
จะน่าเกลียดปะล่ะ ครั้งสองครั้งมันก็ไม่ได้ตั้งใจบอกสงสัยอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ครั้งสองครั้งลงได้ใช่ปะ
มันก็แบบเป็นปกติวิสัยเอ้ยจานอะไรนะลมน้ำมันลม แต่ไม่ต้องเยอะนะ
ไม่ต้องเยอะเอา เดี๋ยวครั้งสองครั้ง เอาออกไหม
มึงเอาออกดีป่าวะ เหมาะแล้วแหละที่เรา จะยกเลิกประธานบอร์ดอำลา บาร์บีคิวบัสมาตีบาร์บีคิวรวมเลย
มีอะไรมั่งเขาลงอะไรมั่ง
มีไก่มีแกะมีแพะไก่มีสองอย่างไก่ทันดูรี่กระบับนี่กระบับแพะกับกระบับเนื้อเดี๋ยวขอชิมนิดนึงชิมเนื้อก่อน รสชาติโคตร
รสชาติเข้าเขาได้
โคตรนานาเลยเดี๋ยวมึงเอาคืน อันตรายมากมันเริ่มเลื้อนแหละแต่อันเนี้ยเนื้ออันเนี้ยน่าจะเป็นแพะ รสชาติดีหมดเลยเว้ย
บอกไก่บาร์บีคิว
บาสมาตีกับเคบับเนื้อ ผมไม่รู้จะบอกรสชาติไงแต่ว่ารสชาติอะคือกลิ่นอายของพวกนานาพวกอาหารรสชาติเต็มๆของอาหรับหรือว่าของพวกปากีอินเดียเลยรสชาติเขาจะไม่ใช่ไทยเลยไม่ใช่มีหวานเลยปิดท้ายด้วยนมพิซซ่าเขาจะเป็นเครื่องดื่มของทางปากีเขา มีถั่ว มันจะเป็น
เป็นไง
หวานหวาน
นมอ่ะ
เป็นนมแต่ว่ามันเหมือนกับมีอัลมอนด์
ไม่แล้วไอ้เขียวๆมาจากไหนเป็นนม
เอบูบอยมึง นมใส่อัลมอนด์แล้วเหมือนกับมีพิสตาชิโออ่ะนมพิสต้านมผสมถั่วที่มันเป็นคล้ายๆกับถั่วที่ยอดนิยมไอตัวนี้เบาหวานขึ้นแล้ว เบาหวานขึ้นไม่เป็นไรเต็มที่เลยเพราะว่าวันนี้เรียกอำลาตำแหน่งอันนี้เป็นกุหลาบ
ชิคเก้นกระได
ชิคเก้นกระไดนะนี่เลื้อนแล้ว ไอตัวนี้เลื้อนแล้วไม่ใช่ชิคเก้นกระได เป็นอาหารหวานของทางอินเดียเขา
ลูกไปเลยดีกว่า
โอ้
หวานไหม
โห
หวานเปล่า
ขึ้นตา อาจารย์อย่าคืน กึ้ง
โคตรหวานเลย ตาเลยเหรอขึ้นตาเลยเหรอ
ขึ้นตา
กูไม่กล้าเลยกูกลัว
เฮ้ย แต่ถ้าค่อยๆจิบอ่ะมันเริ่มดีเว้ย
ก็ให้กินค่อยๆกินหรือเปล่า
ก็ค่อยๆกินอาจารย์แล้วอมแล้วไม่มีที่วางแล้วด้วยมึง เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้หวานแบบไร้สาระหวานแบบมีสาระเฮ้ยได้ว่ะหอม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 ด้วยมึงชิมดิเฮ็ดไอเฮ็ดอย่าคืนดิ
กูหลับเลย อร่อย ชิคเก้นกันเลย
ยึดกันกระไดมันหอมนะหวานหอมนะมีกลิ่นสมุนไพรอ่ะ
หมูอ่ะเหมือนกิน
แล้วมึงกินไม่ได้แต่มึงกินไปหมดลูกเลย
น้ำเชื่อมนี่
เฮ้ยแต่มันหวานจริงหวานจริงอันนี้คือลัสซี่ลัสซี่ลัสซี่คือเครื่องดื่มของทางอินเดียปากีอะไรประมาณนั้นดังนะลัสซี่
มันเป็นอะไรล่ะยังไม่บอกเลย
ก็โยเกิร์ตปั่นไงโยเกิร์ต
เกิดปัด
เออ
ปั่นเขารู้กันอยู่แล้วแหละ อาจารย์แบ่งดีกว่าแบ่งใส่จานเล็กอ่ะ
เดี๋ยวกูใส่แดนนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวมึงเยิ้มลงมาข้างล่าง เอาเดี๋ยวเผื่อคนอื่นกินได้ผมรู้เหมือนกันนะว่าย่านหนองจอกย่านคูอ่ะจะมีอาหารแบบอาหรับจ๋าๆหรือว่าปากีอินเดียจ๋าๆเนี่ยมาอยู่ที่นี่เว้ยผมว่า happy นะ happy ไหมอาจารย์ ได้บรรยากาศนานากูว่าเมาเครื่องแกงว่าเมามาซาล่าอันนี้กูไอ้
กระดาษยาโบ
ไอ้โยหวานเมื่อกี้กูหลับ
กุหลาบยัมโบนะ
ไม่หวานขึ้นสมอง
แปลกใหม่ดีกว่า
มันอร่อย
มันอร่อย
แต่
แต่มันหวานเกิน
เขาให้กินแบบว่าลูกนึงอะ
ค่อยๆเหรอ
ลากลูกนึงอะปกติเขากินกันคนละครึ่งลูกนั่นแหละ
อ๋อแบ่งๆกัน
มึงล่ออมแบบเป็นบ๊วยเลย
ถ้าไปกินนานๆเนี่ยอาจจะ
100 กว่า
double นะจานนึงเนี่ยประมาณ 400-500
โอ้ยต่างกันเยอะเลยครับ ต่างกันเยอะเลยจ้ะ
แต่ที่เนี่ยเดี๋ยวประมาณ180 200ที่ดูราคาแล้วเอาง่ายว่าพี่น้องมาแบงค์พันใบหนึ่งเนี่ย
มีทอน
มีทอน
บาทหนึ่ง
ก็ยังถอด
ก็ยังทอน
ก็ทอน
ก็คือ
พันหนึ่งไปกิน4 คน 5 คนก็คุ้มนะเนี่ย
อันนี้ยีเข้าไปดูก่อนแล้วกันรัฐสุลต่านเป็นร้านใหม่ๆคือยังไม่มีคนรู้จักไง
เออ อยู่ตรงสนามสแควร์
ปิด ดึกด้วยนะปิดดึกใช่ไหม
อยู่ตรงสลามสแควร์ปิดเที่ยงคืนเว้ย
เออ
สลามสแควร์มา4 ทุ่มเพิ่งออกเนี่ยผมมาอยู่เนี่ยประมาณสัก4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มกว่าแล้ว
4 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเพราะไปบรรยายมา
ก็ ไปบรรยายมานี่5 ทุ่มครึ่งแล้วผมว่า happy เลยนะสลามสแควร์
ต้องรีบมาช่วงหน้าหนาวนะถ้าเป็นหน้าร้อนๆมันก็อาจจะแบบบรรยากาศไม่ได้ไง
ก็ อย่าพูดเยอะมึงอะ จะไม่บอกทำไมเลย
ให้มาหน้าหนาวก็มาช่วงนี้ไง
แล้วมาเลยช่วงนี้
เออ
อากาศเอาแค่นะเอาไม่ต้องบอกว่าไม่มาไม่ต้องมาหน้าร้อนมึงตดเหรอ จานตดด้วย
ที่มันโล่ง
กูเชื่อเลย